อิงฟ้า วราหะคว้ารองอันดับ 1 มาครองเวที MGI 2022 เรียกได้ว่าชนะใจคนไทยทั้งประเทศไปแล้วสำหรับตัวแทนจากประเทศไทย อิงฟ้า วราหะ เข้าประกวด Miss Grand International 2022 โดยอิงฟ้ารวมประชันกับตัวแทนของสาวงามอีก 67 ประเทศ นอกจากชุดที่ประกวดในแต่ละรอบสวยงามถูกใจแฟนๆชาวไทยแล้ว ลีลาท่าทาง และลวดลายในการเดินก็ได้รับเสียงชมสนั่นทั้งโซเชียลและขอบเวทีกันเลยทีเดียว ซึ่งความสวยและความมั่นใจนั้นทำให้อิงฟ้าเข้ารอบ 5 คนสุดท้ายอย่างง่ายดาย ส่วนในช่วงตอบคำถามก็ชนะใจกรรมการ ก่อนหน้านี้อิงฟ้าได้สวมชุดหนุมานไทยบ็อกซิ่งอวดลีลาสวยงามและก็ได้คว้ารางวัลชุดประจำชาติ บนเวทีร่วมกับเวียดนามอังกฤษและเปรู เรียกได้ว่าเป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจของชาวไทยเลยก็ว่าได้ ซึ่งการประกวด 5 คนสุดท้ายอิงฟ้าใส่ชุดราตรี สีดำสง่างาม และช่วงลุ้นระทึกพิธีกรแมทธิวดีน ก็ได้ประกาศอิงฟ้าได้คว้ารองอันดับที่ 1 มาครอง ส่วนอันดับที่ 1 ตกเป็นของประเทศบราซิลนั่นเอง